กับผมโบ๊ท Likitracing นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Yamaha XMAX และวันนี้ก็เป็นวันที่ 18 เดือนกันยา ก็เป็นช่วงปลายปีของ 2024 นะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็น XMAX ตัวใหม่ที่ทำสีมาสำหรับปลายปี มีสีใหม่มาทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะ สีที่ผมได้มาวันนี้จะเป็นสีแดง ซึ่งสีแดงตัวนี้มันจะแตกต่างจากแดงตัวเก่านิดนึง แดงตัวเก่ามันก็คือแดง แต่ว่าอันนี้มันจะออกส้มๆหน่อย มันจะดูมีความหรูความสปอร์ตความพรีเมียมหน่อยนึง ซึ่งตัวรถไม่มีอะไรมาก วันนี้ทีเด็ดของเราอยู่ที่ของแต่งชุดนี้เลย อย่างที่บอกนะครับ อันนี้เป็นรถตัวใหม่ แล้วเราก็ได้ทำก่อน เพราะฉะนั้นของตอนนี้มันอาจจะยังไม่ครบ ตอนนี้มันเหลือล้ออีกหนึ่งคู่ที่กำลังจะเข้ามา แต่ด้วยเวลาที่เราต้องเร่งส่งรถแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวล้อมาเดี๋ยวเราค่อยตามไปให้แล้วกัน มาวันนี้พาเพื่อนๆมารีวิวของแต่งที่จะใส่กับรถคันนี้หน่อย เริ่มจากยางก่อนแล้วกันสำหรับคันนี้โจทย์ที่ผมได้ทำก็คือเป็นโจทย์สปอร์ตนะครับ อยากคุมโทนรถเป็นสีดำกับสีแดง2สีพอ เดี๋ยวล้อของเราก็จะเป็นล้อดำคาร์บอน เพราะฉะนั้นยางที่ผมใส่วันนี้จะเป็นยางตัวนี้เลยลายสายฟ้า ชื่อรุ่นว่า Pirelli Rosso Scooter ยางหน้าส่วนข้างหลังเป็น Rosso Sport นะครับแต่เป็นลายสายฟ้าทั้งคู่ ยางจะเป็นซีรีส์ไซส์เท่าเดิมเลยก็คือ 120 70 ขอบ 15 ยางหลังก็จะเป็น 140 70 ขอบ 14 จะเห็นนะว่าอันนี้ผมใช้เป็นยางธรรมดาไม่ได้เป็นยางป้ายเหลืองเนาะอย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะคุมโทนรถกัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่อยากให้มีสีอื่นหลุดเข้ามา หรือถ้าจะหลุดเข้ามาก็อยากให้มันน้อยที่สุด อย่างต่อไปด้วยความที่คันนี้เป็นสีใหม่ใช่ไหมผมไม่อยากจะทำอะไรกับชุดสีเขาอยากจะคงคอนเซปต์ชุดสีเดิม แต่ว่ามีบางชิ้นเราอยากจะทำเป็นคาร์บอนเพิ่มเติมเข้าไปก็คือชิ้นนี้ครับครอบกรองอากาศครอบกรองอากาศอันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บงานด้วยฝาปิดน็อตกรองแบบนี้นะเป็นสแตนเลสปิดเข้าไปลงไปอย่างนี้เดี๋ยวเก็บงานให้สวยๆแล้วก็พักเท้าคนซ้อนด้านหลังอันนี้มาเป็นคู่นะซ้ายขวาแต่อันนี้ก็จะเป็นงานสั่งทำ custom ชิ้นนี้ก็คือท้ายสั้นปกติแล้วเนี่ยชิ้นนี้มันจะเป็นตัวต่อป้ายทะเบียนลงมาอย่างนี้ แต่ว่าทีนี้เราไปตัดออกแล้วก็สร้างเป็นงานไฟเบอร์ขึ้นมาใหม่เนี่ยเห็นไหมนี่เป็นงานไฟเบอร์ขึ้นมาใหม่เลยนะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็หุ้มคาร์บอนสวยงามโดยเราถอดจากรถคันนี้ไปทำเลยใช้เวลาพอสมควรในการทำชิ้นนี้เดี๋ยวเราดูตอนใส่ดีกว่าว่าหล่อไหม งานคาร์บอนที่เราใช้ ทั้งคันก็จะเป็นงานของคาร์บอนเทคทั้งคันนะครับเป็นงานของที่ร้านเองต่อไปเราจะคุยกันถึงเรื่องช่วงล่างหน่อยช่วงล่างของ XMAX คันนี้เนี่ยของเดิมผมมองว่าช่วงนี้มันเห็นแกนโช้คเยอะพอมันเห็นแกนโช้คเยอะเนี่ยตรงนี้ช่วงลอยมันเยอะผมว่ามันดูไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่คันนี้เราจะทำเป็นสปอร์ตเดี๋ยวเราจะทำการโหลดหน้าแล้วก็โหลดหลังด้วยโช้คหลังของเดิมมันจะเป็นโช้คหลังความสูง350มิลเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นโช้คหลัง Profender แล้วก็วันนี้โช้คหน้าเราใช้เป็นชุดโหลดของ Profender ด้วยมาดูโช้คหลังกันก่อนโช้คหลังเราใช้เป็นตัว Profender X Series นะครับ นี่ตัวนี้เลย ตัวนี้จะมีฟังก์ชันปรับใช้งานทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน คือ Preload Compression แล้วก็ Rebound ตัวเนี้ยปกติแล้วเนี่ยออกขายมาเป็น 2 รุ่นก็คือรุ่น standard 350 มิล แล้วก็รุ่นโหลดจะอยู่ที่ 330 มิล แต่คันนี้ผมอยากได้ที่ 320 มิล ตัวนี้ก็เลยจะไม่มีขายนะ ตัวนี้จะเป็นงานสั่งทำเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจัดทรงออกมาแล้วสวยอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะให้เขาทำออกมาขายให้ตัวนี้ต่อไปโช้คหน้าวันนี้ผมใช้เป็นตัวนี้เลย Profender เหมือนกันนี่เป็นตัวใหม่ของเขานะครับ ที่เพิ่งออกมาออกวางขาย ปกติจะมีนิ้วครึ่งกับ 2 นิ้วเนาะแต่อันนี้ผมบอกว่าผมอยากได้โหลดมากกว่านั้นเป็น 2.5 นิ้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสร้างงานขึ้นมาใหม่ให้ ตัวนี้จะเป็นชุดโหลด 2.5 นิ้ว มาจัดกับโช้คหลัง เดี๋ยวรอดูทรงตอนเสร็จอีกทีนึง ไปที่โช้คแล้วต่อไปก็เป็นท่อแล้วกัน โดยคันนี้เราแต่งซิ่งเราต้องการคอนเซปต์แบบว่าใช้ของแบบคุมโทน เพราะฉะนั้นท่อผมก็จะใช้เป็นท่อตัวนี้นะครับ Akrapovic ตัวนี้เป็นงานแท้ปลายเป็นคาร์บอนออก2รูแบบนี้เลย แล้วก็ไม่ใช่เป็นสีดำไม่ได้ใช้เป็นสีรุ้งสีไทเทเนียมเราไม่อยากได้ เราอยากได้เป็นแบบคุมโทนเรียบๆมากกว่า เน้นความหรูหราของตัวรถมากกว่าท่อไปแล้ววันนี้ต่อไปเราคุยเรื่องระบบเบรกหน่อยดีกว่า โดยที่ระบบเบรกคันนี้ผมก็เซตไว้ปั๊มบนเป็น Brembo อิตาลีเบอร์ 17 กับ 16 ส่วนปั๊มล่างวันนี้ผมอยากเลือกใช้เป็นปั๊มล่างสีเทา ก็จะมีเป็น M4 ขนาด 100 มิล จับคู่กับปั๊มปากข้าง 2 pot แล้วก็จานดิสเบรกวันนี้ก็จะเป็นงานของ Kamui จานหน้าขนาด 300 มิล จานหลังขนาด 245 มิล โช้คหน้า เดี๋ยวอันนี้ของเดิมใช่ไหมเราจะเปลี่ยนเป็นกระบอกโช้คแต่ง วันนี้เราใช้โช้คหน้าเป็นของ Kamui นะครับ ซึ่งกระบอกโช้คหน้าตัวนี้ข้อดีของมันคือ เราไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ต่อปั๊ม มันจะมีขาเห็นไหมขายึดปั๊มติดอยู่กับหัวโช้คเลย ข้อดีก็คือว่ามันแข็งแรงทนทานแล้วก็พอดีนะครับ ภายในเซ็ตก็จะมีบูชล้อหน้ามาให้ แล้วก็มีแกนล้อมาให้ ขาจับบังโคลนอะไรมีให้เรียบร้อย พร้อมใช้งาน เดี๋ยววันนี้เราจะจับคู่กับชุดโหลดหน้าของ Profender ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสายถัก สายถักวันนี้เราก็จะใช้เป็นสายสีดำล้วนเลย วันนี้ผมจะไม่ได้ใส่เป็นสายคาร์บอนนะ จะใช้เป็นสายสีดำแล้วก็หัว fitting เป็นสีดำหมดเลย พวกฝากระปุกวันนี้เราก็คุมโทนเป็นดำแดงเนาะ ของแต่งพยายามคุมโทนดำแดง ปลอกมือเปลี่ยนใหม่ กระจกเปลี่ยนใหม่ ชิวเราจะใส่เป็นชิวคาร์บอน กับบังโคลนหน้าเป็นคาร์บอนด้วย แต่ว่าเดี๋ยวรอของมาก่อน ซึ่งคิดว่ามาไม่ทันวันเราทำคลิปแน่ๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปเห็นตอนจบเลยแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ swing arm ซึ่ง swing arm วันนี้เราใช้เป็น swing arm แต่งของ RSV สีดำล้วน แล้วก็ swing arm RSV เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับขาจับปั๊มเลย ตัวนี้มีขาจับปั๊มมาให้ ต่อได้เลย มีบูชมีน็อตมาให้ครบ เพราะฉะนั้นของวันนี้เราก็จะมีคร่าวๆมีประมาณนี้ที่เราจะทำการติดตั้ง พร้อมแล้ว ลุย แล้วชิ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ทำให้รถมันดูดุขึ้น อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เป็น โคมไฟหน้า กับโคมไฟท้ายเนาะ นี่โคมไฟหน้าเดิมๆของ XMAX เขาหน้าตา เชฟของเขาจะเป็นตัว X อย่างนี้ อันนี้เราเอาไปพ่นเป็นโคมสโมก ส่วนชิ้นนี้เป็นบังโคลนหน้า เป็นการออกแบบดีไซน์ขึ้นมาใหม่ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นงานของทางยามาฮ่าออกมาเอง แต่ชิ้นงานผมบอกเลยเบามากๆเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะข้างในมันเป็นงาน pure carbon นี่ เห็นไหม โอ้โห และสไตล์ซิ่งซิ่งสั้นๆแบบนี้นะ พอไปใส่ปั๊บ ซิ่งขึ้นมาทันที แล้วก็ดูผิวงานดูความฉ่ำของงานเขา ผมบอกเลยว่างานตัวนี้สวยมากนะครับ ทำได้ดีมากจริงๆไปเดี๋ยวใส่ก่อนเนาะไป ชิ้นนี้คือชิ้นบังโคลนหลัง ซึ่งบังโคลนหลังปกติมันจะมีตัวใส่ป้ายทะเบียน แต่ว่าอันนี้เราอยากให้รถมันมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น เราก็เลยไปทำการตัดตรงป้ายทะเบียนออกเลย แล้วก็ให้พี่ที่โรงงานเขาทำเป็นไฟเบอร์ปิดขึ้นมาให้ครับ อันนี้คือต้องปั้นใหม่ดิ พอเราตัดออกไปแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเว้าไปหมดเลย อันนี้ก็ให้เขาปั้นมาให้ เป็น shape ที่สวยงามลงตัว ตรงนี้จะเป็นไฟท้าย ส่วนท้ายสั้น เห็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวคอยดูตอนใส่รถนะ ได้เกิดชิ้นนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Yamaha XMAX 300 คุมโทนดำคุมโทนแดงคันนี้ ออกมาแต่งเสร็จอะสิ่งแรกที่เห็นคืออะไรรู้ป่ะแม่งโคตรชอบเลยแบบถูกใจมากเลย และที่สำคัญผมบอกเลยรถทรงนี้นะ สวยมากๆ พอแต่งออกมาสไตล์นี้มันดูซิ่งดูสปอร์ตเหมาะกับใครเหมาะกับวัยรุ่น วัยรุ่นชอบ XMAX อยู่แล้ว เพราะว่ากำลังเครื่องของเขาเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองใช่ไหมแล้วโดนจัดทรงจัดอะไรสวยๆงามๆอย่างนี้ ไม่ต้องพร่ำแล้ว ลุยกันเลยแล้วกันมารีวิวตั้งแต่บนลงล่างเลย ชิ้นแรกนี่จะเป็นชิวแต่งนะครับ ชิวแต่งชิ้นนี้จะเป็นงาน pure carbon เป็นงานของโรงงานทำออกมา ด้วยการออกแบบดีไซน์ ความเป็นสปอร์ตต้องบอกเลยว่ามันตอบโจทย์อยู่แล้วสำหรับชิวใบนี้อ่ะต่อไปคันนี้อย่างที่บอกว่าเราแต่งแล้วก็จัดทรงใหม่ทั้งคัน จัดทรงมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วในเรื่องของการเซ็ตโช้คหน้าเซ็ตโช้คหลังคันนี้ผมเลือกใช้เป็นโช้คหน้าตัว Profender นะ Profender ตัวนี้มันจะไม่เป็นตัวที่ขายในท้องตลาด เรามีการคุยกับทางบริษัทนะครับไปช่วยทำให้หน่อย เพราะว่าปกติตัวที่เขาขายกันนะมันจะเป็นแค่นิ้วครึ่ง แต่คันนี้สิ่งที่ผมอยากได้คือ 2 นิ้วครึ่ง ในส่วนของโช้คหน้า แล้วก็โช้คหลังปกติจะเป็น 350 มิลใช่ไหมตัวโหลดของเขาก็แค่ 330 มิล คันนี้ผมอยากให้มันเตี้ยลงอีกก็เลยบอกว่าพี่ช่วยทำให้หน่อย เป็นขอเป็นแค่ 320 มิลพอ พอใส่ออกมาแล้วโอ้โหบอกเลยทรงแม่งโคตรโดนใจเลยทรงโดนใจมากๆคันนี้ มาต่อกันที่ข้างบน เวลาเราอยู่ในตำแหน่งท่านั่งของคนขับนะครับ ภาพที่เราเห็นนอกจากถนนก็จะเป็นภาพนี้เลย ชุดบนเต็มระบบ ระบบเบรกนี่เราเลือกใช้เป็น Brembo ตัวอิตาลีทั้งขวาและซ้าย แล้วก็ชุดแต่งผมบอกเลยคุมโทนดำแดงมาให้หมดปลอกมือวันนี้เราใช้เป็นอาริเต้นะครับ แล้วก็ใส่กับกระจกปลายแฮนด์ของ RCB ให้ง่ายต่อการขับขี่ พวกหัวสายถักนี้เรา fitting มาใหม่นะ ไปใส่เป็นหัวขโมย 45 องศา แล้วก็วางไว้ข้างบนเก็บงานสีดำ และในส่วนของไฟหน้าเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันดูแบบดูดุดูอะไรมากกว่าเดิมเพราะอะไร เพราะว่าเราเอาไปพ่นเป็นโคมไฟ smoke มา ปกติมันก็เป็นโคมใสเนาะเราก็เก็บงานด้วยการเป็นพ่นเป็นโคม smoke เพื่อให้มันดูดุมากขึ้น ไฟท้ายก็เหมือนกันพ่น smoke เหมือนกัน แล้วก็ชิ้นท้ายด้วยความที่โจทย์รถมันเป็นสปอร์ต เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ต้องการป้ายทะเบียนแล้ว เราต้องการให้มันสั้นๆ ดูสปอร์ต เราก็เลยทำการตัดเลย พอเราตัดป้ายทะเบียนไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ตรงนี้มันแหว่งออกไป พอมันแหว่งออกปุ๊บ เราต้องสร้างงานไฟเบอร์ตัวนี้ขึ้นมาใหม่ ปั้นขึ้นรูปขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันเป็นงานถนัดของเราอยู่แล้ว ก็ปั้นขึ้นมาแล้วก็เก็บงานด้วยงานคาร์บอน สวยมากนะครับตัวนี้ ดูสปอร์ต แล้วก็ดูเข้ารูปมาก เดี๋ยวผมจะพาไหลลงไปดูข้างล่างหน่อย ชุดล่างก็จะมีในส่วนของบังโคลนหน้า บังโคลนหน้าก็ออกแบบขึ้นมาใหม่เลย เป็นงานของบริษัทยามาฮ่าเองทำออกมาขาย ซึ่งตัวนี้ผมมองว่ามันดูเป็นสปอร์ตมากกว่าเดิมนะ ของเดิมมันจะเป็นบังโคลนหน้า 3 ชิ้นใช่ไหมมีชิ้นกลางแล้วก็ชิ้นประกบข้าง 2 ชิ้นอย่างนี้ อันนี้เขาออกแบบมาเป็นงาน pure carbon เลย น้ำหนักเบามาก แล้วก็ลายผ้าสวย การออกแบบมันจะมีความสั้นลง มันจะดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนโช้คหน้าวันนี้เราใช้เป็นโช้คหน้าของคามุย ซึ่งการเปลี่ยนโช้คหน้าแบบนี้มันจะไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ต่อขาปั๊มแล้ว อะแดปเตอร์เนี่ยมันจะติดกับหัวโช้คเลย เราสามารถใส่ปั๊ม100 มิลจับกระจาน300ได้เลย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับคันนี้เราคุมโทนกันที่ดำแดง เพราะฉะนั้นกระบอกโช้คเราก็เลือกให้มันเข้ากับจาน จานเราก็เลือกเป็นหมุดแดง ตัวจานสีดำเป็นของคามุยเหมือนกัน แล้วก็ปั๊มเบรกวันนี้เราเลือกใช้ข้างล่างเป็น M4 ขนาด 100 มิล แล้วก็ fitting กับหัวสายถักคุมโทนสีดำหมด แต่ว่าทีเด็ดจริงๆของคันนี้อีกหนึ่งอย่างนอกจากระบบเบรก อันนี้จะเป็นในส่วนของล้อ มีใครรู้จักล้อที่ชื่อว่า BST ไหมตอนแรกๆเนี่ย ผมเห็น รูปภาพแต่ในอินเทอร์เน็ตเนาะก็คิดว่ามันก็สวยนะ แต่ก็ไม่เคยจับ เกิดความสงสัยก็เลยสั่งมาใส่คันนี้หูล้อตัวจริงงานเนียนมาก คันนี้ก็เลยเลือกใช้เป็นล้อ BST ซึ่งเป็นล้องานคาร์บอน เป็นงาน pure carbon ทั้งหมด เขาบอกว่าล้อชุดนี้ผลิตในแอฟริกา แล้วล้อเวลามันมา มันก็มากับชุบลมด้วย พอเราได้ล้อมาเสร็จปุ๊บเราก็มาจับคู่กับยางเป็นยาง Pirelli ตัว Rosso Scooter เป็นลายสายฟ้านะ ยางก็เป็นขนาดเพลาเดิมก็คือ 120/70 ขอบ 15 ส่วนยางหลังก็จะเป็น 140 70 ขอบ 14 อ่ะมาดูลายยางกันหน่อย เรื่องลายยางเนี่ยผมก็พูดบ่อยมาก บางคนแบบว่าถ้าเป็นมือเก่าๆที่แต่งรถอ่ะเขาไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่แล้วเห็นเป็นว่าใส่ยางกลับลายอย่างเงี้ย คือจริงๆมันไม่ได้เราใส่ผิดนะ มันเป็นยางที่เป็นออกแบบมาเป็นลายนี้อยู่แล้ว มันเป็นยางกลับลายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องแบบว่าตกใจว่าเราใส่ยางผิดหรือเปล่า เราใส่กลับลายตั้งใจอยู่แล้ว คันนี้ต่อไปเราก็จะคุยกันที่เบาะด้วยการที่เราโหลดคันนี้ไปโหลดไปค่อนข้างเยอะนะ ตัวรถมันเตี้ยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมอ่ะไม่ได้อยากให้เบาะมันเตี้ยลงไปแบบจมลงไป ถ้าเบาะมันเตี้ยลงไปแล้วขามันยกเราก็จะนั่งไม่สบายใช่ไหมคันนี้ผมก็เลยเลือกใช้เป็นเบาะทรงเดิม แต่ว่ามีการไปหุ้มหนังมาใหม่ ให้มันดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาต่อมาเรามาดูที่ท่อไอเสียกันบ้าง ปกติแล้วท่อเดิมของ XMAX อ่ะด้วยความที่มันเป็นรถ 300 ซีซีอ่ะท่อมันจะมีขนาดแบบหนาๆใหญ่ๆ แล้วก็เป็นสีดำทั้งอัน มันดูเดิมไปหน่อย เราก็เลยมองว่า คันนี้เราตกแต่งแบบเมกันหน่อยเนาะเราก็เลยเลือกใช้เป็นท่อแบรนด์ Akrapovic แทน ซึ่ง Akrapovic ตัวนี้มันจะเป็นท่อแบบทรงแบบ slip-on นะ สังเกตคอท่อชิ้นหน้าเนี่ย เราจะใช้เป็นคอท่อเดิม แล้วมันก็จะมี slip-on ตัวนี้ แล้วก็มาต่อกับปลายท่อตรงรุ่นของ Akrapovic มาชุดหลังก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราเปลี่ยนไปเลยก็คือเป็นชุด swing arm swing arm เนี่ยเราใช้เป็น swing arm การสร้างขึ้นมาใหม่ของ RSV นะครับ มันเป็น arm ตรงรุ่น แล้วที่เราชอบก็คือว่ามันมีความเป็นสปอร์ตมาก แล้วก็มีการซ้อนรูเล่นลายเล่นอะไร ก็ดีอย่างหนึ่งคือมันจะมีขาจับปั๊มในตัวเลย มันก็จะทำให้เวลาเบรกแรงๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแข็งแรงมากกว่า swing arm เดิมใส่กับอะแดปเตอร์ ปั๊มหลังวันนี้เราก็ใช้เป็น Brembo ตัว2 pot ปักข้างนะครับ แล้วก็เดิน fitting ด้วยหัวสายสีดำเก็บงานรอยลวดให้เรียบร้อย จานหลังเป็นขนาด 245 มิล เป็นของ Kamui เปลี่ยนใหม่ ส่วนระบบช่วงล่าง ข้างหน้าเราใช้เป็น Profender แล้วข้างหลังเราก็ยังใช้เป็น Profender โดยตัวนี้เราเลือกใช้เป็นตัว Profender X Series นะครับ เป็นตัวท็อปของเขาปรับได้ 3 จุด มีการเปลี่ยนเม็ดปรับให้เรียบร้อย แล้วก็งานคาร์บอน จริงๆอ่ะเรามีชุดหน้าเป็นคาร์บอนแล้วทั้ง shield บังโคลนหน้าแล้วก็ในส่วนของบังโคลนท้าย เราก็จะเสริมงานคาร์บอนขึ้นไปอีกนิดหน่อย ก็จะมีในส่วนของกาบข้าง มาเป็นคู่ซ้ายขวานะ แล้วก็เป็นครอบกรองที่เราเสริมไปในส่วนของงานคาร์บอนเข้าไป สำหรับรถ XMAX คันนี้เราพยายามตกแต่งออกมาให้มันมีความเป็นสปอร์ตมากที่สุด ทั้งเรื่องของแต่งทั้งเรื่องการจัดทรง เราพยายามจะเสนอมุมมองใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆเห็นว่า XMAX เนี่ยนอกจากทรง touring แล้วอ่ะมันสามารถเป็นอะไรได้อีกหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของคันนี้ผมหวังว่าคอนเซปต์สปอร์ตสีแดงตัดดำแบบนี้หวังว่าเพื่อนๆ ทุกคนน่าจะชอบนะครับ ยังไงก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปอัปเดตรถสวยๆใหม่ก่อนใคร แล้วก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ดูภาพสวยๆกันต่อเลยกับ Yamaha XMAX 300